อีว่าผัวมึงดีเนาะ ขออะไรก็ซื้อให้หมดเลย
มีแฟนดีก็งี้แหละมึง เออเดี๋ยวกูไปหาแฟนก่อนนะ ได้ เดี๋ยวกูไปหาร้านเดิมใช่ปะ โอเคจ้า บ๊ายบาย พี่วันนี้หนูขอตังค์หน่อยสิ
พี่เพิ่งให้หนูไปเมื่อวานไม่ใช่เหรอ
ก็วันนี้คอลเลกชันกระเป๋าออกใหม่อ่ะหนูอยากได้อ่ะ
เท่านี้พอไหม
พอค่ะ ไปกันนะ
มีอะไรสุภชัย
บอสครับ โปรเจกต์ที่เราทำไว้คือลูกค้ามาทวงค่าดำเนินการอยู่นะครับ นี่คือเอกสารจากฝ่ายบัญชีครับ บอสลองตรวจสอบดูนะครับ
อืม วางไว้นี่แหละ
ครับ
เดี๋ยวผมดูเอง
อ้าวพี่กลับมาแล้วเหรอ มานั่งนี่นะ
ทำไมหนูยังไม่นอนเนี่ยมันดึกแล้วนะ
หนูก็รอพี่ไง เออพี่หนูขอตังค์เพิ่มอีกสัก200,000นะ
200,000หนูเอาไปทำอะไรเยอะแยะ
โหพี่จะถามอะไรเยอะแยะอะ
พี่ก็ต้องรู้หรือเปล่าว่าหนูเอาตังค์ไปทำอะไร
คือพ่อกับแม่หนูจะเอาไปตกแต่งบ้านอะแล้วน้องสาวหนูก็กำลังจะแต่งงาน มันก็เลยใช้ตังค์เยอะนิดนึงอะหนูว่าเราก็ควรที่จะช่วยเหลือนะ
โอเค เดี๋ยวหนูเอาไปใช้ก่อนแล้วกัน
ขอบคุณค่ะ งั้นหนูไปนอนกันนะ ฝันดีค่ะ
เฮ้ยเมื่อไหร่มันจะมาวะเฮ้ยมาแล้วเนี่ยเพื่อน
เอา
อ่ะเดี๋ยวดีพี่
นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน โธ่มาได้นะ
เฮ้ยบอสเดี๋ยวกินเสร็จอ่ะมึงจะพาพวกกูไปเที่ยวไหนวะเพื่อน
เฮ้ยแถวๆเนี้ยมีร้านเปิดใหม่ สาวๆนี่ยังแจ่มเลยนะเว้ยแต่ร้านเนี้ย ตังค์ต้องถึงว่ะ
ไอ้เอ็กซ์มันใช่ปัญหาที่ไหนวะ ทุกครั้งเวลาพวกกูไปเที่ยวอ่ะมีครั้งไหนบ้างที่ประธานบอสอ่ะให้พวกกูจ่ายใช่ไหมเบส
เออใช่พี่พวกเราอะเมาฟรีลูกหมาป่าอยู่แล้วเว้ยเพื่อน
เฮ้ย กูขอพูดตรงๆเลยแล้วกันนะ คือบริษัทกูหมุนเงินไม่ทันว่ะ กูขอยืมเงินพวกมึงสัก2 ล้านได้ไหมวะ ตอนพวกมึงลำบากกูก็ช่วยเยอะนะ แต่ตอนนี้กูลำบากอ่ะ พอจะมีให้กูยืมไหม
เฮ้ยบอส มึงจำอะไรผิดเปล่าวะ ตอนกูเดือดร้อนอ่ะ กูไม่เคยร้องขอความช่วยเหลือเลยนะเว้ยมีแต่มึงอ่ะเสนอตัวมาช่วยกูเอง เออเดี๋ยวกูขอตัวก่อนนะเว้ยพอดีวันนี้กูมีธุระว่ะ เจอกันเว้ย
เออบอสพอดีกูเพิ่งออกรถใหม่อ่ะแล้วช่วงนี้เงินกูก็ขาดมือเหมือนกัน อ๋อกูจำได้เดี๋ยวตอนบ่ายกูมีประชุมกูกลับก่อนนะกลับก่อนนะเบส
โอเคพี่
เบสเพื่อน แล้วมึงพอจะช่วยกูได้ปะวะ
บอส มึงก็รู้นี่หว่าว่าช่วงเนี้ยเมียกูเป็นคนเก็บเงิน เอางี้เดี๋ยวกูกลับไปถามเมียที่บ้านให้แต่มึงไม่ต้องคาดหวังอะไรมากนะเว้ยเพื่อน งั้นกูไปก่อนยังไงกูโทรหาเพื่อนเจอกันนะ
ไปเหรอ
เจอกันเพื่อน
บอสครับ ลูกค้ามาทวงเงินอีกแล้วครับ
ก่อนจะเข้ามาทำไมไม่รู้จักเคาะประตูฮะ
ขอโทษครับบอสครับคือว่าลูกค้ามาขู่ว่า ถ้าเราไม่จ่ายเงินเขาเขาจะฟ้องบริษัทเราครับ
รู้แล้วเอาวางไว้นี่แหละแล้วก็ออกไปได้
ครับผม
นี่มันเกิดอะไรขึ้นน่ะพี่
ไม่มีอะไรอ่ะ บริษัทมันยุ่งๆ พี่ก็เลยระบายหน่อย แล้วหนูมาได้ไง
เออพี่เอาเงินให้หนูสัก100,000สิ
100,000หนูจะเอาไปทำอะไรอีก
พี่ไม่ต้องยุ่งเรื่องของหนูหรอก แค่ให้เงินก็พอ
ถ้าหนูไม่บอกพี่นะ ก็อย่าหวังว่าจะได้100,000เลย
ที่พี่พูดแบบเนี้ยแสดงว่าตอนนี้พี่หมดตัวแล้วใช่ปะ ถึงพี่ไม่มีก็ไม่เป็นไรหรอกนะ เพราะหนูขายบ้านไปแล้ว
ว่าจะมากเกินไปแล้วนะ
ใครกันแน่ที่มากไปอ่ะ บริษัทเกิดเรื่องใหญ่ขนาดเนี้ย พี่คิดจะบอกหนูสักคำไหม นี่หนูยังเป็นแฟนพี่อยู่ปะ
พี่อธิบายได้ เดี๋ยวพี่จะ
พี่ไม่ต้องอธิบายอะไรแล้ว เนี่ย คือเงินที่พี่ให้หนูไปช้อปปิ้ง หนูไม่ได้ใช้เลยสักบาท แล้วก็เงินที่หนูขายบ้าน พี่เอาไปหมุนก่อนนะ
หนูขายบ้านไปแล้ว แล้วเราจะอยู่ที่ไหนอ่ะ
พี่อยู่ไหนหนูก็อยู่นั่นแหละ ถึงมันจะเป็นแค่ห้องเช่าเล็กๆอ่ะ หนูก็อยู่ได้ เพื่อนพี่แต่ละคนอ่ะ มีแต่เพื่อนกิน คอยที่จะเอาเปรียบพี่ทั้งนั้นอ่ะ ถ้าไม่เป็นเพราะหนูดูออกตั้งแต่แรกอ่ะ เราก็คงไม่เหลือเงินนี่หรอก พี่ ตอนนี้พี่ร่ำรวยอ่ะ เราก็มีความสุขด้วยกัน ถึงตอนเนี้ย พี่จะล้มเหลวอ่ะ หนูก็จะอยู่ข้างพี่นะ เราจะสู้ใหม่ไปด้วยกัน มีสุขร่วมเสพ มีทุกข์เราก็จะร่วมกันต้าน แบบเนี้ยเขาถึงเรียกว่าคู่ชีวิต หนูไม่กลัวหรอกนะ ถ้ามันจะต้องเริ่มศูนย์ใหม่อีกครั้งอะ
ที่รัก